กินยาคูเดียว อืม หมายเลขสามเก้าเก้าตกรอบ เอาเป็นว่ามากินดีๆดีกว่านะ อย่าทำให้มันเสียเวลา เสียเวลาไป อ้าว ถุย อุ้ยมันยากเหลือเกิน แกะก็ยากจากอันนี้ก็ฟอยล์ตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ อืม อร่อยมาก ทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน อืม โห อร่อยมากนะครับ โอ้ ผมลืมบอกไปนะครับว่าทุกคนเห็นส่วนประกอบเลยนะครับ มันก็จะมีอ่ะ เดี๋ยว กล้องโฟกัสหน่อย ไม่โฟกัสสักทีเอาว่ามันมีส่วนผสมของ นมคืนรูปขาดมันเนย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ น้ำตาลอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันมีส่วนประกอบอีกอย่างนึงนะครับ ที่เขาไม่ได้เอามาใส่มาบอกในนี้นะครับ ก็คือ เนื้อเพื่อนผมนะครับ